สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวสิงห์นะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองทุกท่านเข้าสู่ช่องเมเม่นะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ปักษ์หลังของเดือนพฤษภาคมนะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นะคะ เอ่อ เดือนนี้มาเร็วนะคะ เพราะว่ามีคิวต้องทำนายดวงภาคพิเศษเยอะนะคะ ก็ต้องรีบจัดการกับดวงภาคปกติก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวเดือน กรกฎาคมก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะสำหรับสเกจ u นะ ช่องเมย์ดูได้ทั้งแบบลัคนาแบบราศีนะคะ การแบ่งวันที่ก็ทั้งตะวันตกแล้วก็แบบไทยไม่ fix นะ ตามสะดวกนะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงทั่วไปอยู่แล้วเนาะ วันนี้นะคะ ถ้าเสียงแทรกดังกว่าปกติต้องขออภัยด้วย เนื่องจากว่ามีฝนตกมาตั้งแต่เช้านะคะ เวลารถวิ่งผ่านฝนมันจะดังขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ ต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วย หวังว่าจะได้ยินเสียงเมย์ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคำทำนายจากการใช้ไพ่ tarot นะคะ เปิดเป็นพลังงานคุณ แล้วก็พลังงานของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนาะ แจ้งนิดนึงนะคะว่าการดูครั้งนี้เหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นความรักอยู่ในปัจจุบันนะคะ ก็คือคนที่มีคนคุย มีแฟนนะคะ หรือว่าแต่งงานแล้ว ส่วนถ้าใครโสดสนิทนะคะ มีมีดวงของคนโสดสนิทแยกให้นะ หาดูได้ใน playlist เลยนะคะ ดูอันนี้จะไม่ไม่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ แล้วก็มีดวงคนรอรักเก่าให้ดูด้วยสำหรับคนที่เลิกกันเด็ดขาดแล้วนะคะ ก็ถ้าเลิกกันแล้วเนี่ยดูดวงตรงนี้ก็ไม่เหมาะเช่นเดียวกันนะ คุณก็ไปหาดูดวงตามสถานะของคุณได้เลยใน playlist ของเมย์นะคะ ค่ะ สามใบข้างบนตรงนี้นะ เป็นตัวตนนะคะของคุณสิงห์ในเดือนพฤษภาคมปักหลังนะคะ สามใบข้างล่างเป็นตัวตนของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยหรือว่าคนรักของคุณนะคะ ท้ายสำรับนะคะมี The Fool เก้าถ้วย ว้าว มีไพ่ Page of Swords นะคะ มี Death ที่กลับหัวนะ สำหรับใครมีปัญหาความสัมพันธ์อยู่แล้วคิดว่าต้องเลิกรากันนะคะ ไม่ได้เลิกกันนะคะ แต่ว่าจะได้เริ่มใหม่แทนนะคะ มี The Fool ขึ้นมานะคะ การให้โอกาสซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นการให้โอกาสที่มีความหวังนะคะ เป็น positive ด้วย ไม่ใช่เป็นการจำใจที่จะให้โอกาสกันไป แต่เป็นการตั้งใจที่จะให้โอกาสกันนะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังแล้วก็ความสุขด้วยนะคะสำหรับปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะคะมีเรื่องน่ายินดีแหละ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่งผลดีต่อความรักความสัมพันธ์ของคุณโดยตรงเนาะ ค่ะ เรามาดูเลยนะคะ ทีละใบ The Sun นะคะ Queen of Wands นะคะ สองใบนี้ขึ้นมากลับหัว แล้วก็มี Empress ก็มีเรื่องน่ายินดีนะคะ Empress เนี่ยมันหมายถึงการที่เราอยู่ในตำแหน่งที่เราโอเคอะนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการจะวางตัวเองอยู่แล้ว ตรงนี้มันก็ใช้ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตทั่วๆไปของคุณการงานการเงินต่างๆ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรอบข้างอะไรแบบนี้นะ คุณอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกโอเค แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยโดยตรงระหว่างคุณแล้วก็คนรักของคุณเมย์ก็มองว่าคุณพอใจแล้วนะคะ กับจุดนี้ถือว่าดีแล้ว ดังนั้นมันถึงได้มีการเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ในเชิงการงานเนี่ยขออ่านเสริมให้นิดนึงน่าจะมีการแบบประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง ที่มันค่อนข้างสำคัญที่ทำให้คุณสบายใจนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะงานหนักนะ อย่างไรก็ตามมันยังมีไพ่ Queen of Wands ที่กลับหัวนะคะ อย่าใส่ passion ในการงานจนมากเกินไปบางทีมันล้น แล้วมันส่งผลเสียได้เหมือนกัน บางทีอาจจะทำให้เราไม่มีเวลาให้กับคนรักนะ หรืออาจจะทำให้เราเครียดเกินไปแล้วเวลาที่เรากลับมาบ้านเนี่ยก็มีปัญหาคนรอบข้างหรือว่าคนรักของเราได้นะคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังเนาะ คนราศีสิงห์เนี่ยมีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็มี passion ในการที่จะทำงานนะคะ การใช้ชีวิตสูงอยู่แล้ว ตรงนี้ก็เลยต้องเตือนไว้ อย่างไรก็ตามนะคะ พลังงาน The Sun เข้ามาแล้วถึงแม้ว่าจะขึ้นมาแบบกลับหัว เมย์มองว่าอีกไม่นานเนี่ยไอ้เป้าหมายใหญ่ในชีวิตคุณหรือว่าโปรเจกต์อะไรสำคัญของคุณเนี่ยมันก็จะเสร็จสิ้นสักทีหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แสงอาทิตย์ค่อยๆสาดส่องเข้ามาในชีวิตคุณแล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะรุ่งโรจน์นะคะ จริงๆก็น่าจะอีกเดือนสองเดือนแบบนี้มันจะประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ เหมือนกับที่คุณเคยประสบความสำเร็จมาแล้วนะ ในช่วงน่าจะเป็นปีแรกที่เมย์เปิดช่องเมเม่เนี่ย เมย์อ่านดวงราศีสิงห์นี่มีแต่ความโชคดีทั้งนั้นเลยนะคะ ประมาณสองปีที่แล้วเนาะก็เดี๋ยวมันจะกลับมาอีกนะคะ ความโชคดีแบบนั้นนะคะ แสงสว่างในชีวิตของคุณ ความสดใสรุ่งโรจน์ต่างๆ รวมถึงความสัมพันธ์ด้วย มันจะอยู่ในจุดที่มันลงตัวนะคะ ก็เริ่มเริ่มแล้วแหละ มีการให้โอกาสกันใหม่นะคะ มีจุดสตาร์ทที่ดีนะคะ โอเค เรามาดูเขาบ้างนะคะ มีไพ่เจ็ดดาบ แฟนคุณอาจจะเคยทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรนะคะ หรือว่าทำอะไรลับหลังคุณเอาไว้นะคะ แล้วก็มีมองว่าเขาค่อนข้างจะรู้ตัวนะ แล้วตอนนี้เขาก็เหมือนกับระแวงเหมือนกันว่าคุณจะรู้หรือเปล่าว่าเขาเคยมีข้อบกพร่องอะไรอย่างไร หรือว่าเคยทำอะไรผิดพลาดนะคะ หรือตรงนี้อาจจะหมายถึงข้อขัดแย้งที่คุณเถียงกันก็ได้ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็ยังคงอยู่นะ แต่อย่างไรก็ตามมีมองเห็นแล้วว่าตัวแฟนของคุณเนี่ยเขาก็มีพลังงานห้าถ้วยที่กลับหัว มันหมายถึงว่าถ้าเขาและคุณเคยมีปัญหากัน แล้วเขาเคยเสียใจน้อยใจอะไรแบบเนี้ย หรือมันทำให้คุณสองคนแบบระหองระแหงถึงขั้นจะเลิกลาเนี่ย ปัจจุบันเมย์มองว่าเขาก็ทำใจกับตรงนั้นได้นะคะ คือเขาก็ไม่ได้คิดถึงขั้นว่าจะต้องเลิกกับคุณ แต่ว่ามันเหมือนมีการเคลียร์กันในระดับหนึ่งอะ มีการให้โอกาสกันใหม่นะคะ Ace of Wands มองว่าไอ้ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆที่เคยเกิดขึ้นที่ทำให้เขาเสียใจนะคะ น้อยใจ หรือว่าสิ่งที่เขาอาจจะเคยทำไม่ดีกับคุณแล้วเขารู้สึกผิดอะไรแบบเนี้ยนะมันได้รับการให้อภัยกันไปแล้วนะคะก็จะเป็นเรื่องที่เอ่อเป็นอดีตแต่สิ่งที่เคยทำเนี่ยบางทีผลมันอาจจะยังอยู่ในปัจจุบันนะแต่อย่างไรก็ตามคุณก็ตัดสินใจกันแล้วแหละว่าจะให้โอกาสกันใหม่แล้วก็เริ่มใหม่นะคะ Ace of Wands เนี่ยมันเป็นไพ่ที่เหมือนกับเป็นการได้โอกาสข่าวดีหรือว่า second chance อะไรแบบนี้เมย์ก็มองว่า จริงอยู่มันมันมีปัญหาก็จริงนะคะหรือว่าบางทีปัญหาอาจจะไม่รับการแก้ด้วยซ้ำแต่ว่ามันมีการตัดสินใจที่จะไปต่อแล้วอ่ะดังนั้นอ่ะเมย์มองว่าทิศทางของความสัมพันธ์เนี่ยมันน่าจะดีขึ้นนะคะคือถ้าเขาเคยอยู่ในอารมณ์ที่ upset วิตกกังวลเศร้าหมองอะไรเงี้ยเขาก็จะค่อยๆดีขึ้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมองดูแล้วมันก็ต้องใช้เวลานะคะเพราะว่า ไพ่เจ็ดดาบมันยังขึ้นมาอยู่มันไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือได้ทันทีอ่ะอย่างที่บอกว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะมันเป็นการให้โอกาสกัน ถ้าเขาเคยทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ยเขาก็ต้องค่อยปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเลิกทำในสิ่งเหล่านั้นนะคะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็ถ้ามีอคติข้อขัดแย้งอะไรกันมันก็ต้องค่อยๆลดในสิ่งนั้นนะคะค่อยๆปรับตัวกันไปประมาณนี้นะคะไพ่เขากลางๆนะเมย์มองดูอ่ะมันเหมือนเป็นจุดสตาร์ทเฉยๆแต่สำหรับคุณเนี่ยไพ่ดีนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะบทสรุปนะแนวโน้มความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ แจ้งชาวสองนิดนึงหน้าไพ่สลับข้างกันได้นะคะ ท้ายสำรับนะคะ Judgment กลับหัวนะคะ The Star มีไพ่อัศวินถือถ้วยขึ้นมากลับหัวด้วยนะ เป็นช่วงเวลาที่จะต้องเยียวยารักษาจิตใจนะคะทั้งสองฝ่ายแล้วก็ใครที่มีความจำเป็นต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ต้องรีบทำนะเพื่อรักษาความสัมพันธ์นะคะมันมีจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วเนาะในช่วงของปักหลังนี้อย่างไรก็ตามมันยังมีอะไรที่มันยังไม่ลงตัวอยู่นะ Judgment กลับหัวนะคะแล้วก็อัศวินถือถ้วยก็ยังกลับหัวอยู่ ยังมีคนที่น้อยใจอ่ะยังมีคนที่ไม่ได้ใส่พลังในความสัมพันธ์ตรงนี้หรือว่าความตั้งใจจริงอะไรแบบนี้มาเต็มที่นะคะแต่ว่าเมย์มองว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถที่จะค่อยๆฟื้นฟูมาได้เนาะเพราะว่าคุณอาจจะเคยมีปัญหาการแบบเป็นปัญหาใหญ่ก็ได้นะมันแล้วแต่เคสนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาที่ ยังแก้ไม่ได้หรืออะไรแบบนี้ถึงแม้คุณจะให้โอกาสกันใหม่แต่มันก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับปรุงอะนะแล้วก็ต้องปรับตัวนี่สำคัญที่สุดนะคะทั้งสองฝ่าย เรามาดูนะคะบทสรุปที่ได้นี่มีไพ่สามดาบแล้วก็มีสี่ดาบที่กลับหัวเนี่ยมันก็หมายถึงสามดาบนะคะก็เท่ากับมีสามดาบสองอันเลยนะ ข้อขัดแย้งยังอยู่จริงๆอย่างที่เมย์บอกนะ เพราะว่าเมย์เห็นในหน้าไพ่ของตัวแฟนคุณยังมีเจ็ดดาบ ดังนั้นเนี่ยเมื่อข้อขัดแย้งยังอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายคุณสิงห์เอง หรือว่าฝ่ายแฟนสิ่งที่อยู่ในใจเนี่ยนะคะ ควรที่จะเปิดอกคุยกันนะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนซะนะคะ อะไรที่ยอมกันได้ก็ยอม อะไรที่แก้ไขได้ก็แก้ไข อะไรที่มันแก้ไม่ได้แล้วจริงๆก็ ต้องปล่อยวางนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่มันเป็นอดีตไปแล้ว อะไรที่มันเคยผิดพลาดไปแล้วก็ต้องปล่อยวางเนาะ อืม เมย์มองว่ามันควรที่จะต้องคุยกันนะคะ เพื่อจะให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น มีไพ่ The Strength ด้วย ซึ่งแปลว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อคุณได้เปิดอกคุยกันนะคุณก็จะสามารถลอมชอมกันได้นะ The Strength มันหมายถึงการยอมกันนะคะ การยินยอม สิงโตเขาไม่ใช่สัตว์เลี้ยง แต่เขาก็ยอมให้ผู้หญิงคนนี้เล่นได้นะคะ เหมือนเป็นเพชรของผู้หญิงคนนี้ ดังนั้นก็มันก็เปรียบเสมือนคุณสองคนอยู่ในโมเมนต์ที่ พร้อมที่จะเคลียร์กันแล้วค่ะทุกเรื่อง ดังนั้นก็ฉกฉวยโอกาสในช่วงนี้นะคะ เคลียร์กันให้ได้แล้วกัน แล้วเมย์มองว่าผลของการเคลียร์ครั้งนี้มันจะทำให้คุณไปต่อกันได้นะคะ ยังไงก็รับเอา พลังงานตรงนี้นะคะ ไปลองปฏิบัติดูแล้วกัน ถ้ามันตรงนะคะ กับดวงของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะคำทำนายในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ เริ่มจาก Romance Angels นะคะ Pay attention to red flag มาตอกย้ำอีกแล้วนะคะ มีไพ่เฟิร์ดแล้วก็ you deserve love นะคะ อันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าจักรวาลต้องการจะสื่อสารว่าอะไรที่มันยังเป็นสามดาบอยู่เนี่ยนะคะ เนี่ย ควรจะแก้ไขตรงนี้นะ ไม่ใช่ว่าคุณสบายใจเรื่องของชีวิตประจำวันของคุณ คุณประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็เลยกลับมาทำดีกับคนรักนะคะ แล้วก็ปัดปัญหาไว้ใต้พรมแบบนี้ไม่โอเคนะ อะไรที่เคยเป็นปัญหาระหว่างคุณสองคนเคลียร์ให้จบนะคะ ในช่วงนี้เลยนะ ไม่ต้องปล่อยไป แล้วความสัมพันธ์ข้างหน้าเนี่ยมันจะดีนะคะ แบบถาวร ทีนี้ บรรยากาศในความสัมพันธ์เนี่ยก็ควรจะรักษาให้มันเป็นบรรยากาศเบาๆเนาะ การพูดคุยกันก็ไม่ควรที่จะใส่อารมณ์หรือว่า มีอคติใส่กันนะคะ ควรที่จะเปิดใจให้กว้าง แล้วก็คุยกันแบบเบาๆนะคะ พูดคุยกันดีๆ พลังงาน you deserve love ตรงนี้ก็หมายถึงว่าเมื่อคุณเคลียร์กันแล้วเนี่ย เมย์มองว่าคุณทั้งคู่ก็ยังจะรักกันเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้มองอีกฝั่งหนึ่งเปลี่ยนไปหรือว่ารักกันน้อยลงเลยแบบนี้นะ ดังนั้นเนี่ยมันยังเคลียร์ทันอยู่ก็รีบเคลียร์ ไม่ควรที่จะกลับมาคืนดีกันเฉยๆ โดยที่ว่าไม่ได้แก้ไขในส่วนที่มันผิดพลาดในอดีตนะคะ อันนี้ก็รับเอาคำแนะนำไปใช้เนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ควรจะทำในบรรยากาศที่มันดีๆนะคะ ไม่ไม่ควรใช้อารมณ์เนาะ ถ้ามีคนกลางด้วยยิ่งดีนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำนะ ต่อมานะคะเป็น Angel Answer นะคะ เป็นไพ่คำแนะนำอีกสำรับหนึ่งนะ ทุกปัญหาแก้ได้นะคะ ไม่มีอะไรต้องวิตกกังวล Meditation bring answer ก็ถ้าใช้สตินะคะ ปัญญาเกิดแน่นอน อย่าแก้ปัญหาด้วยอารมณ์นะคะ ฟังกันทุกฝ่าย ฟังความกันดีๆนะคะ ให้เวลาซึ่งกันและกันด้วยมีไพ่เวทนะคะ ก็หมายถึงว่าถ้าเมื่อคุยกันแล้วเนี่ย แล้วมันมีอะไรที่มันจะต้องใช้เวลานิดนึงในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเนี่ย ก็ต้องให้เวลาเขาเนาะ แล้วก็ การใช้ชีวิตคู่ก็ควรจะใช้สติให้มากกว่านะคะ การใช้อารมณ์ความรู้สึกนะ มีอะไรก็นับหนึ่งถึงสิบไปก่อนนะคะนะ ต่อจากนี้เนี่ยเมย์มองว่าหลังจากได้เปิดอกคุยกันแล้ว แล้วก็การให้โอกาสกันครั้งนี้มองว่าไม่มีอะไรต้องวิตกกังวลแล้วนะคะ เพราะว่าคุณสองคนก็จะหาจุดที่อยู่ตรงกลางกันได้ แล้วก็ไปต่อกันได้นะ มันจะสบายใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ พลังงาน no need to worry ตรงนี้ชัดนะว่าไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรนะคะ หลังจากที่เราได้เคลียร์ใจนะคะ ความเข้าใจมันก็จะเกิดนะรับพลังงานบวกได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ชาวสิงห์แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปให้เมย์ด้วยนะ เอ่อ ถ้าคุณยังไม่ได้กด subscribe ก็ลองพิจารณาการกด subscribe ได้นะคะ เมย์มีดวงให้ดูนะคะ หลายคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นดวง เอ่อ แบบนี้นะคะ ดวงรายปักษ์รายเดือน ดวงคนรอรักเก่า ดวงคนโสดสนิท แล้วก็มีดวงรายวันให้ดูทุกวันด้วย ใครยังไม่เคยรับชมดวงรายวันนะคะ ติดตามได้นะ ลงคลิปทุกวันนะคะ เอ่อ เวลาสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน ถ้าใครไม่อยากนอนดึกก็ดูตอนเช้ารอบเดียวเลยก็ได้นะคะ ค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ